สวัสดีครับวันนี้จะมา สาเหตุกล่องหลับนะครับ กล่องร้อน แล้วก็หลับนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้หลับไปสองกล่องนะครับ นี่ครับ เป็นเพราะคอยไฟนะครับ อันนี้ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เลยพาดูนะครับว่าอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่เจอครับ
เอาถ่ายกล้อง อันนี้ อันนี้ใส่กล่อง กล่องดีนะครับ ตาดีนะฮะ
ทางนี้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 
มาดูครับใส่กล่องที่หลับไปนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างปกติหมดนะครับ แต่สตาร์ทไม่ติดครับ ไฟไม่มานะครับ สาเหตุมาจากคอยไฟนะครับ แต่คอยไฟนั้นช่างกล้าโยนเข้าป่าแล้ว
ไปไปไปปลามัน
นี่ครับ เป็นเพราะคอยไฟนะครับ แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อันนั้นช่างโยนเข้าป่าแล้ว
เออพี่